สวัสดีครับที่รับสู่ Puzzle Trade นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงราคา Bitcoin ใน 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เรื่อง Pattern ในกราฟราคา Bitcoin นะครับ แล้วก็ Bitcoin ใน Daily กับ Weekly Time Frame แล้วก็ใน 1 hour time frame นะครับ โอเคครับ เริ่มจากกราฟ 4 hour นะครับ ก็ Bitcoin ใช่ไหมครับ อยู่ใน descending triangle ตรงนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้เราลงไป test เส้นข้างล่างตรงนี้ แล้วก็เด้งขึ้นมาใช่ไหมครับ นั้นณตอนนี้ครับเส้นแนวต้านนะครับ ก็อยู่คือเส้นข้างบนนี้ครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งคือเห็นนะว่าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันสามารถ break neckline หรือว่าเส้นตรงนี้ได้นะครับ มันอาจจะฟอร์มเป็น double bottom pattern นะครับ แล้วทำให้ราคานะครับมีการพุ่งขึ้นไปได้ target ของ double bottom อันนี้ผมวัดคร่าวๆนะครับ อยู่ราวๆ38,000ซึ่งถ้าลองดูที่ EMA นะครับ นี่คือเส้น EMA 50 นะครับ เป็นเส้นที่ใช้วัดเทรนในระยะปานกลางนะครับ เช่นว่าคราวที่แล้วนะครับ เราขึ้นมาใช่ไหมครับ พร้อมกับ EMA 50 แล้วก็เส้นtrend line ตรงนี้ผลักให้ราคาตกลงมา ณ ตอนนี้นะครับ ราคาพุ่งขึ้นมาใส่ EMA 50 นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีสัญญาณที่ว่าโมเมนตัมนะครับ เริ่มหายไปนิดนึงนะครับ งั้นถ้ามันไม่สามารถ break EMA 50 ได้ มีความเป็นไปได้ว่าราคานะครับจะมีการพุ่งตกลงมาที่เส้นแนวรับเดิมนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือ EMA 100 ครับ เส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับเห็นว่า EMA 100 นะครับคราวที่แล้วเราก็มาเด้งกลับจากเส้น EMA 100 เหมือนกันครับ แล้วก็ณจุดตอนนี้นะครับ EMA 100 เนี่ยอยู่เห็นว่ามันอยู่ที่เดียวกับไอ้เส้น trend line ตรงนี้เลยครับ ดังนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าราคานะครับจะ break EMA 50 มาได้ เส้น trend line กับเส้น EMA 100 นะครับ จะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ที่อาจจะผลักราคาให้ตกมาได้นะครับ ที่เรามาดูที่กราฟ 1 hour บ้างครับเห็นได้ว่าในกราฟ 1 ชั่วโมงนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราฟอร์มเป็น symmetrical triangle นะครับ แล้วเรา break ขึ้น ที่ตอนนี้นะครับ เหมือนราคาครับจะฟอร์มเป็น bearish divergence นะครับ ซึ่ง bearish divergence นี้มันค่อนข้างเล็กนะครับ ดังนั้นมันอาจจะไม่มีราคาที่ร่วงมาก็ได้ครับ แต่ว่าผมก็เจอมาหลายรอบนะครับ ที่ bearish divergence เล็กๆเนี่ย มันก็ผลักให้ราคาร่วงได้นะครับ ดังนั้นก็ระวังกันด้วยครับ เพราะว่าเรามี bearish divergence พร้อมกับเส้น EMA 50 นะครับ ที่นี่ครับผมอยากพูดถึง Bitcoin ในกราฟ one day นะครับ วันนี้ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนว่า Bitcoin นะฟอร์มเป็น channel ตรงนี้ ซึ่งเรา break down จาก channel คือครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราพุ่งกลับขึ้นมาแนวต้านแนวรับเดิมครับ เปลี่ยนเป็นแนวต้านแล้วทำให้ราคาเด้งกลับลงมา ที่ตรงนี้ครับราคาก็เหมือนจะพุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราพุ่งขึ้นมาที่เส้นแนวต้านเดิมครับ เส้นตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงที่อาจจะผลักให้ราคาตกลงมาได้นะครับ อีกสัญญาณหนึ่งก็คือ คุณเห็นนะว่านะครับ ถ้าลองเปรียบเทียบระหว่าง ขนาดของแท่งแดงครับกับแท่งเขียวนะครับ แล้วขนาดของแท่งแดง แล้วแท่งเขียวเห็นว่ามันแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมครับ คือทุกครั้งที่เราไปแตะเส้นตรงนี้เนี่ย มีแรงขายครับอย่างรุนแรงผลักให้ราคาร่วงมาในทีเดียวนะครับ แล้วแรงซื้อก็ค่อยๆเข้ามาครับทีละนิดทีละนิดทีละนิด สุดท้ายไปที่จุดเดิมโดนแรงขายผลักตกลงมาอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ แรงซื้อครับเข้ามานิดเดียวนะครับ ทีละนิดทีละนิดแล้วค่อยผลักราคาขึ้นไป นั่นบ่งบอกว่าแรงขายครับกำลังควบคุมตลาดอยู่ณตอนนี้นะครับ ซึ่งเราจะมองกลุ่มของแท่งเทียนตรงนี้ครับเป็น falling tree method อย่างที่ผมเคยพูดไปได้ครับ เพราะว่า เช่นตัวอย่างนี้นะครับ นี่คือหนังสือของ Trading with Rainer ครับ ใคร ผมแนะนำครับ ส่วนตัวผมก็อ่านนะครับ ก็ ใครสนใจเนี่ยไป โหลดได้นะครับที่เว็บ tradingwithrainer.com นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ description ให้ ผมไม่ได้เป็นสปอนเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมอ่านหนังสือเขาอยู่แล้วครับ ก็จะเห็นได้ว่า จากจุดณตรงนี้นะครับ ราคาเบรกเส้น แนวรับที่สำคัญนะครับ ฟอร์มเป็นคล้ายๆ เขาเรียกว่าคล้ายๆ build up หรือว่าเป็นถ้าตามหนังสือตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น falling tree method นะครับ คือในกราฟจริงๆครับ มันไม่จำเป็นที่ว่า falling tree method นี้จะต้องมี 5 แท่งหรือว่าจะต้องมีแค่แท่งเขียวขึ้นมา ทีหนึ่งแล้วก็แท่งแดงดิ่งไปเลยนะครับ มันอาจจะมีแท่งเขียวดิ่งขึ้นมาครับ แท่งแดงดิ่งตกไปอีกที แท่งเขียวผลักขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แรงขายครับผลักให้ราคาร่วงไป break low เก่าประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันนี้ครับก็คือตัวอย่าง นั้นก็มีความเป็นได้ครับว่า ถ้าแรงซื้อครับยังไม่เข้ามาแบบแท่งตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้เนี่ย หรือว่าตรงนี้ มันก็จะผลักให้ราคาขึ้นมาเรื่อย สุดท้ายเจอแนวต้านก็ถูกราคาผลักลงนะครับ ที่เรามาดูที่ กราฟ weekly บ้างครับ คุณจะเห็นว่า Bitcoin นะครับ ในกราฟ Bitcoin เนี่ยมันจะมีอยู่2เฟสนะครับ เฟสแรกเนี่ยคือเฟส parabolic run นะครับ แบบนี้ครับ parabolic run เนี่ยก็คือ การพุ่งขึ้นใน up trend นะครับ ที่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีการ pullback เท่าไหร่นะครับ จริงๆก็มีครับ แต่ว่าเป็น pullback ตื้นๆนะครับ ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ retracement นะครับ หรือว่าเป็นการ pullback นะup trend นะครับ อย่าง weekly time frame ตรงนี้ คุณเห็นว่าทุกครั้งครับที่มีการ pullback เนี่ย ราคาจะฟอร์มเป็นคล้ายๆกับ channel นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เรา break channel ตรงนี้เนี่ย เราก็จะเข้าสู่ parabolic run อีกครั้งนะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ ปี 2018 นะครับ break ใช่ไหมครับ เข้าสู่ parabolic run ทีนี้มีการ pullback นิดนึง เพราะว่ามี corona dump เกิดเป็นคล้ายๆ channel ตรงนี้ break ขึ้นนะครับ แล้วก็เข้าสู่ run อีกรอบหนึ่ง ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าลองดูใน daily คุณจะเห็นว่ามันฟอร์มเป็น channel เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยมีความได้ว่าถ้าเรา break ออกจาก channel ตรงนี้ครับ confirm ครับ เราจะเข้าสู่ parabolic run อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็อย่าลืมครับว่า channel ตรงนี้เทียบกับ channel ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็มีความเป็นได้ว่ามันจะเป็นแค่ channel เล็กๆใน channel ใหญ่อีกทีหนึ่งครับ อย่างเช่นตรงนี้ปี 2018 นะครับ มันอาจเป็น channel เล็กๆ แค่นี้ก็ได้ครับ ที่อยู่ใน channel ใหญ่อีกทีหนึ่ง นี่ผมทิ้งไว้เป็นทิปนิดนึงนะครับ ในการเทรดเทรนพวก trend line หรือ trend channel ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบ ให้ราคาครับเบรกขึ้นมาครับ แต่ว่าผมจะไม่เข้าเลยนะจุดนี้นะครับณจุดที่มันเบรกขึ้นมา ผมจะรอให้มัน ทำการ pull back ก่อนครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะค่อยเข้านะจุดที่มัน break high เก่า อย่างเช่นแบบนี้ครับ มัน break high ตรงนี้ผมก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เหตุผลนะครับก็คือว่า ต่อให้มันเบรกขึ้นมานะครับ สุดท้ายนะครับเทรนเก่าเนี่ยก็คือยังเป็น lower high อยู่ ดังนั้นถ้ามัน continue lower high ลงไปเรื่อยๆ ผมก็เจ๊งนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจะรอให้เทรนด์มันมีการเปลี่ยนจริงๆก่อน วิธี confirm ว่าเทรนเปลี่ยนก็คือจากเดิมที่เป็น lower high เนี่ย ขึ้นมาใช่ไหมครับ pull back ขึ้นมาใหม่ เช่นว่าตรงนี้มันเป็น higher high กับ higher low แล้วนะครับ ดังนั้นอะเทรนมันมีการเปลี่ยนใช่ไหมครับ มันก็ เป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะซื้อใน up trend ใหม่นะครับ ที่เรามาดูที่ indicator นี้ครับ อย่าง Williams Alligator คุณเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ Williams Alligator ในกราฟ weekly นะครับ flip เป็น bearish แล้วนะครับ ก็คือเส้นสีฟ้าอยู่ข้างบน เส้นสีแดงอยู่ตรงกลาง และเส้นสีเขียวอยู่ข้างล่างครับ ซึ่งถ้าผมย้อนให้ดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Williams Alligator นะครับ เส้นสีเขียวอยู่ข้างบน สีแดงอยู่ตรงกลาง แล้วก็สีฟ้าอยู่ข้างล่างครับ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของ up trend นะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ เส้นนะครับมีการ flip จากเส้นสีเขียวข้างบนนะครับ กลายเป็นเส้นสีเขียวอยู่ข้างล่าง แล้วเส้นสีฟ้า flip มาอยู่ข้างบน เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราอยู่ใน downtrend ในกราฟ weekly นะครับ เช่นตรงนี้ใช่ไหมครับ ทุกครั้งนะครับใน bull run เนี่ยเราไม่เคยมีการ flip เลยนะครับ เช่นตรงนี้หรือว่าแต่ครั้งนี้ครับ ถ้าเกิดว่า มันยังไม่จบ bull run นะครับ มันก็จะเป็นการ flip ครั้งแรกนะครับที่อยู่ในช่วง bull run ตั้งแต่บิตคอยเคยมีมานะครับ นั้นถ้าตามสถิติเก่าๆแล้วเนี่ยมันบ่งบอกว่า bull run นะครับ จบแล้วครับ จาก Williams Alligator แต่ว่าส่วนตัวนะครับผมอยากให้มัน confirm นิดนึงครับว่า มัน flip แล้วก็คือรอให้เส้นนะครับ มัน ห่างจากกันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าณจุดที่เส้นมันติดติดกันแบบนี้ครับ มันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับ ก็คือกรณีแบบนี้ครับ คือเส้นมันจะพันไปพันมากันแบบนี้นะครับ บ่งบอกว่าตลาดครับอยู่ใน range แล้วถ้าสมมติตลาดครับเบรกขึ้นจาก range ครับ เส้นมันก็จะกลับมาอยู่ใน uptrend นะครับ นั่นส่วนตัวนะครับผมอยากจะรอให้เส้นมัน คลี่ออกมาแล้วก็ห่างกันนิดนึงแบบจุดตรงนี้ครับ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Puzzle Trade จะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ